อยากจะตายหากเราปั้นทรายให้เป็นแผ่นทองเก็บเอาฟ้ามารวมกันปั้นกองก่อภูเขาเป็นโขดหิน หรือยิ่งปั้นผาน้ำให้ยืนค้ำอยู่คู่ธานินนั้นไม่ได้ยินว่าเป็นไปได้ ใช่ง่ายได้หากเอาน้ำลายปั้นเป็นบ้านเมืองก็คงหลงตามด้วยความหมดเปลืองเฟื่องฟูรู้จนไม่ไหว เหมือนปั้นลมแล้วหวัง ให้เป็นเสาตั้งยังลงไปนั้นแน่ว่าใครลงไปเปล่าได้ เหมือนโลกของเราผู้รู้ ปั้นภูมิดูสูงส่ง ชวนหลงเป็นของง่ายความรู้มอมเมาจิต เกิดเป็นพิษมากมาย ปรัชญาหลากหลายคล้ายกัน ปั้นภูฟ้าปั้นผาน้ำผลนั้นเป็นเช่นใดปั้นภูมิสูงมาขากันเข้าไป ไล่กันถึงจึงหยุดพัน ขายค่าความคิดสูงจึงจูงโลกสู่ประไลกันเพราะไม่ปั้นคุณธรรมให้คน เหมือนโลกของเราผู้รู้ปั้นภูมิดูสูงส่ง ชวนหลงเป็นของง่ายความรู้มอมเมาจิต เกิดเป็นพิษมากมาย ปรัชญาหลากหลายคล้ายกัน ปั้นภูฟ้าปั้นผาน้ำผลนั้นเป็นเช่นใดปั้นเพียงรู้ไม่ปั้นทำใส่ใจ โลกจึงถึงดีแค่ฝัน หลงแต่ความรู้ใส จึงพาโลกสู่โกงดึงดันนั่นแหละปัญญานิยมล่มเมือง
คุณมันพอนะคะแยกขยะนะดิฉันก็บอกว่านางฟ้าทำอะไรกันอยู่นะคะเหมือนนางฟ้านะคะก็อยู่กับขยะตลอด
เงินบนเงินเนาะ
เอา
ที่เอาไปของคุณยายนะบางอันนี้มันทันได้ออกมาใส่เลยอ่ะ
มาเล่นน้ำตกก็ได้ครก ปาดครกใหญ่เปิดร้านมั้นี่ ร้านส้มตำอยู่บ่
เฮ็ดกับข้าวอยู่ครับ
โอ้ร้านกับข้าวมาซื้อเลย <laughs> ได้ครกครับพ่อ ร้านอยู่ไสครับนี่พ่อ
หมออยู่ฟังไอ้เมืองครับ
ฟังเมืองคุณบ่โอ้
ครับแถววัดสุปัตนะครับ
มาทุกปีบ่ครับนี่
ผมมาทุกปีครับมาจากประจวบนะครับ
ปาดเป็นได้ปีนี้สะดวกบ่ประจวบ
ครับ
ปาด
มาเยี่ยมเพิ่นแม่
อ๋อ
เฒ่าเพิ่นอยู่นี้
งานนี่เดี๋ยวมาดูอยู่บ่ครับ
โหนี่มาโหเป็น10รอบแล้วครับ
แม่นบ่ปีนี้เป็นได้สะดวกอยู่บ่ครับสะดวกกันบ่สะดวกกันเนาะ
สะดวกอยู่ครับ แต่ว่าคนก็ยังหลายคือเก่าหลายกว่าปีที่แล้วด้วย
ลูกค้าหลายคือกันเนาะ
ครับ
โอเคครับขอบคุณได้หลายครับโอ้ร้านส้มตำผมเนาะร้านอาหาร
ครับ
เป็นวัดกับแมนเป็นชุมชนเป็นโรงเรียนกับแมน ครับคนจัดโครงการกับปีใหม่
เดี๋ยว
หาวน้ำครับ
อันนี้ขนคนก็ขนของนี่ราคาซ้ำกัน
ราคาสำคัญครับ 60นี่เป็นประมาณย่างขึ้นหน่อยที่ตะเกียบมาเลยขายของ
ราคาซ้ำกัน บอกปาด
มา พวกเอา
มาจากคนมาจากคนมาจากคนครับ
8
แปดอันนี้ขึ้นรถพร้อม60 บาท
ปีใหม่มาอีกวันที่30 31แล้วก็วันที่1ครับ
มาสองเทื่อมา
ปีใหม่เจอกันอีกครับ
บอกเออเอา60เองไม่อยู่ บอกเพิ่นนี่บอกเพิ่น เพิ่นอยากได้อีกขั้นหนึ่งจังได
ไม่ได้มาครับ
เดี๋ยวไปบอก งัดกันพัก
แล้วผมนี่คือ
ปาด
เจ็บบาเลยยายเอ้ย เจ็บบา
จนเจ็บบ่าจนเจ็บบ่า
ขนาดใส่กระดาษห้องเสือห้องเลยยังเจ็บอยู่
ปาด อย่างกับข้าวสินค้าปาดข้าวมีอย่างมีข้าวข้าวสาร
หลาย ยังเป็นยังแบบซื้อหลายคน
ก๋วยเตี๋ยวก็มี อยู่ทางใดครับในเมืองบ่
ครับอยู่ทางในเมืองครับ
โอ้ติบข้าวก็ได้เขียมก็ได้
จากนี่แหละค่ะ
ก้นบาทนะ
ไม่ค่ะเนี่ยค่ะ
ซื้อนะ
ค่ะซื้อ
นี่ของซื้อนะคะท่านผู้ชมไม่ใช่ก้นบาทจากวัดไหนเนาะ
ไม่ใช่ค่ะ มาเดียวไม่ใช่
ครับ
ซื้อที่นี่ค่ะ
ใส่ถุง
มัน
ใส่ถุงเหมือนก้นบาทเลย
ผมว่าไม่ถึ ง50แล้วมั้ง
กี่บาทนี่ ถุงนี้กี่บาทคะ
ประมาณจำไม่ได้ค่ะแต่ว่าแรก
ถึง100ไหม
ไม่ถึง
ถึง100เหมือนกันนะโอ้โหกินให้หมดนะลูก
ร้อยบอก